บทเรียนเรื่องความซื่อสัตย์ในศิลปะ บทละครสั้น ลิขสิทธิ์มีจริง เมนักเรียนหญิงผู้ชอบวาดรูป ต้นเพื่อนร่วมชั้นของเม ครูออนครูประจำวิชาศิลปะ ฉากในห้องเรียนศิลปะ เมกำลังนั่งวาดรูปด้วยความตั้งใจต้นเดินเข้ามา ต้น โหเมวาดสวยมากเลยขอยืมไปใช้ส่งงานหน่อยสิ เม ไม่ได้นะต้นนี่เป็นงานที่เราตั้งใจวาดเอง ต้น แค่ยืมไปใช้เองไม่เป็นไรหรอกนะ เม แต่นี่มันผิดนะต้นเอางานเราไปส่งมัน ก็เหมือนขโมยผลงานของคนอื่น ต้น เอาน่าแค่ครั้งเดียวเอง ครูออนเดินเข้ามาได้ยินพอดี ครูออน มีอะไรกันเหรอจ๊ะ เม ต้นจะเอาภาพของเมไปส่งเป็นงานของตัวเองค่ะ ครูออน ต้นจะการเอาผลงานของคนอื่นไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตเรียกว่า การละเมิดลิขสิทธิ์นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย ต้น ลิขสิทธิ์แต่นี่มันก็แค่ภาพวาดเองนะครับ ครูออน ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดเพลงหนังสือ หรือแม้แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกอย่างมีเจ้าของถ้าเราเอาของคนอื่นไปใช้ โดยไม่ขออนุญาตก็เหมือนเป็นการขโมยนะ ต้น โอ้จริงด้วยผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยขอโทษนะเมเราจะไม่ทำแบบนี้อีก เม ไม่เป็นไรแต่ครั้งหน้าถ้าอยากได้ภาพวาดไปวาดเองเถอะนะ ครูออน ดีมากจากการสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเอง มีค่ามากกว่าการลอกเลียนแบบเสมอ จบเรื่องด้วยการที่ต้นเริ่มหัดวาดภาพของตัวเอง และเรียนรู้คุณค่าของลิขสิทธิ์ ข้อคิด การเคารพลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าผลงานจะเป็นอะไรก็ตามเราควรให้เกียรติคนสร้างสรรค์ผลงาน และพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยตัวเอง